กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
สองบาทสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
กรรไกร ไข่ผ้าผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกรเย้
หายใจลึกๆ กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งบาทเออสองหนึ่งบาท เอาใหม่ได้ไหม
กรรไกร ไข่ผ้าไหม
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งบาทสองกรรไกรนะกรรไกร
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ ไม่ใช่แล้ว ผิดผิด
โอเคกันกรรไกร
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
yes
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ
ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
ไข่กรรไกร
ยากเนอะ
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบหนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ
ไข่ผ้าไหม
คือพูดได้แต่มือมันไม่ไป
ไข่กรรไกร
กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
เฮ้ยเย้
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วค่ะ
สนุกไหมครับ
ตอบสิ
เขาไม่ตอบ
ตอบสิ